นี่คือบิ๊กเก๋าโจขาใหญ่ ตัวใหญ่สุดๆในแถวเนี้ยบิ๊กตัวใหญ่
เนี่ยผมนี่แหละบิ๊ก
จนดูน่าเกรงขามสำหรับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เอ้ยฉันไม่เกี่ยว ไปเกะกะจริงๆเลยพวกนายเนี่ย
เขาชื่นชมการกินชนิดไม่เลือกอาหารและเวลาโดยตามใจปากอย่างเดียว
กินอะไรเนี่ย โอ้โห combo set เอามา2 เซตด่วนเลย
ห้ามหรือเตือนเท่าไหร่ บิ๊กไม่ฟัง
อ๋ออย่าห้ามอย่าห้ามจะเอา
แถมยังขอเบิ้ลด้วยบิ๊กการกินอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่มีน้ำตาลและไขมันสูง
combo set คุ้ม
เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆนะ เช่นเบาหวานโรคอ้วนหลอดเลือดหัวใจตีบ
มันอร่อยจริงๆ
รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่แต่พอดี และไม่ทานดึกจะดีกว่านะครับ บิ๊ก นายเป็นอะไรอะ
หายใจไม่ออกโอ้
บิ๊ก ใจเย็นๆไว้บิ๊ก
ช่วยด้วยมิสเตอร์บี
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
ลูกขับรถกระบะกลับบ้านพร้อมแม่แต่หลับในตกถนนชนท่อระบายน้ำบาดเจ็บทั้งคู่ รถจักรยานยนต์ชนกันที่หน้าปั๊มเอสโซบาดเจ็บ2รายโชคดีเด็ก6เดือนปลอดภัย สาธารณสุขตราดเฝ้าระวังผู้เข้าข่ายสอบสวนเชื้ออีโบลาให้เครือข่ายตราดเตรียมพร้อม และรายงานพิเศษลานคนเมืองที่กลายเป็นแหล่งพักผ่อนยอดนิยมของชาวตราด ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวเสียงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com ลูกขับกระบะกลับบ้านพร้อมแม่แต่หลับในเกิดตกถนนชนท่อระบายน้ำบาดเจ็บทั้งคู่ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 26 ตุลาคม 2557 บริเวณโค้งชุมแสงถนนสายสุขุมวิทขาออกเมืองตราด ตำบลเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากสภ.เขาสมิงว่า เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2ราย และให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ รายแรกชื่อนางเมตตาอยู่สวัสดิ์อายุ 48 ปี บาดเจ็บเล็กน้อย อีกรายชื่อนางปรีดาถัดหลายอายุ 72 ปี บาดเจ็บสาหัสไม่รู้สึกตัว ซึ่งติดอยู่ภายในรถยนต์กระบะยี่ห้อฟอร์ดหมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ 4602 ตราด สภาพรถพลิกตะแคง ซึ่งทั้งสองคนนั้นเป็นแม่ลูกกัน จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้ช่วยกันนำร่างออกจากรถยนต์และนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราด นางเมตตาบอกว่าตนเองและแม่ขับรถยนต์มาจากตัวเมืองตราดเพื่อกลับบ้านที่อำเภอเขาสมิง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเกิดหลับในและรถเสียหลักตกถนนจนพุ่งชนท่อระบายน้ำเสียหาย และทำให้ตนเองและแม่ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว สองสามีภรรยาพร้อมลูกน้อยวัย 6 เดือนขี่รถจักรยานยนต์เพื่อกลับบ้านแต่เกี่ยวกันกับรถจักรยานยนต์คันหน้าที่ขับชิดซ้ายโชคดีเจ็บเล็กน้อยขณะเด็กหญิงวัย 6 เดือนปลอดภัย เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 26 ตุลาคม 2557 เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เกี่ยวกันล้มซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุที่บริเวณหน้าปั๊มเอสโซหน้าอบต.วังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด หลังรับแจ้งจึงเดินทางตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave 110 สีแดงหมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ 2128 ตราดและรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่นเก่าหมายเลขทะเบียนกไก่งองูรอเรือ 785 ตราดจอดอยู่ปากทางเข้าปั๊มส่วนผู้บาดเจ็บอยู่ภายในปั๊มพบเป็นชาย2คนหญิง1คนและเด็กหญิงวัย 6 เดือน 1 คนผู้บาดเจ็บรายแรกนั้นเป็นชายและเป็นแรงงานกัมพูชาชื่อนายการอายุ 28 ปีและนางซาอายุ 24 ปีที่อุ้มลูกสาววัย 6 เดือนไว้ซึ่งพักอาศัยอยู่ที่บ้านทุ่งไก่ดักอำเภอเมืองจังหวัดตราด ขณะที่นายการและนางซานั้นมีบาดแผลถลอกเพียงเล็กน้อยส่วนลูกสาวไม่ได้รับบาดเจ็บอีกด้านหนึ่งผู้บาดเจ็บอีกคนคือนายธนิตสังฆมงคลกิจอายุมากกว่า 50 ปี มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่ด้านซ้าย เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราด นายการกล่าวว่าขับรถจักรยานยนต์มาพร้อมกับภรรยาและลูกสาวเพื่อไปซื้อของที่ห้างโลตัส ขณะเกิดเหตุกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านพักเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ Honda Wave ของตนเองได้ไปเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ของนายธนิตจนล้มลงจนทำให้ตนเองและภรรยาได้รับบาดเจ็บแต่โชคดีที่ลูกสาวไม่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1832 33 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา ห้างหุ้นส่วนจำกัดจัดหางาน MOU Service 2014 รับทำ MOU แรงงานต่างด้าว พม่า กัมพูชา ลาว รับต่ออายุพาสปอร์ต ต่อวีซ่า รับดำเนินการต่อวีซ่าต่อเนื่อง 4 ปี กัมพูชา พม่า ลาว ติดต่อคุณฝ้าย 085 197 7480 หรือ 088 227 0223 ตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ติดกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด
สาธารณสุขตราดแจ้งเตือนเครือข่ายเฝ้าระวัง เชื้ออีโบลาหลังพบผู้เข้าข่าย เดินทางมาเยี่ยมภรรยาที่จังหวัดตราด ด้านนายแพทย์สาธารณสุขไม่กังวล เตรียมพร้อม รับสถานการณ์แล้ว เมื่อเวลา 8 นาฬิกาวันที่ 16 ตุลาคม 2557 มีการเผยแพร่เอกสารจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด ที่ส่งไปยังโรงพยาบาลตราด เพื่อให้เตรียมความพร้อมและดูแลรักษาผู้ที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาที่มีการส่งต่อกันในโลกออนไลน์นั้น นายแพทย์ชรัตน์ วสุธาดา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดกล่าวว่าได้ทำหนังสือถึงโรงพยาบาลตราดและเครือข่ายสาธารณสุขตราดจริง เพื่อเตรียมความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนเชื้อโรคติดต่อเชื้ออีโบลาซึ่งทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 3 ชลบุรีได้แจ้ง มาว่ามีผู้เดินทางเข้าข่ายต้องติดตามเพื่อเฝ้าระวังโรคติดต่อเชื้อไวรัสที่มีอยู่ในจังหวัดตราด1รายและอยู่ในอำเภอเมืองตราดจึงได้ทำหนังสือส่งไปให้โรงพยาบาลซึ่งผู้ป่วยที่เข้าข่ายนั้นเป็นชาวต่างชาติสัญชาติออสเตรเลียที่มีภรรยาเป็นคนไทยซึ่งได้เดินทางมายังจังหวัดตราดเพื่อหาภรรยาทำให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดจึงต้องแจ้งเครือข่ายให้รับการเฝ้าระวัง ขณะเดียวกันยังระบุว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นเพียงผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนเชื้อโรคเท่านั้นแต่ไม่ใช่ผู้ป่วยที่เป็นโรคแล้วจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจที่จะต้องกังวลหรือผู้ประกอบการจะเกรงว่าจะกระทบกับธุรกิจนั้น ยืนยันว่าไม่กระทบเพราะว่าผู้เข้าข่ายนั้นยังไม่ใช่ผู้ป่วย ขณะเดียวกันที่ผ่านมาสาธารณสุขจังหวัดตราดเฝ้าระวังเรื่องเชื้ออีโบลามาก่อนตั้งแต่ เกิดหลังเกิดซึ่งประเทศไทยก็มีมาตรการการเฝ้าระวังที่ดี ทางด้านนายแพทย์พิเชียร วุฒิสถิรพิญโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราด ได้แจ้งฝ่ายประชาสัมพันธ์ เพื่อแจ้งไปยังสื่อมวลชน ในการจะแถลงข่าวในเรื่องนี้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ให้ความรู้กับประชาชนไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด ขณะที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 3 ชลบุรี ระบุว่ามีผู้ป่วยที่เดินทาง เข้าข่ายต้องติดตามการเฝ้าระวังเชื้อไวรัสอีโบลาอยู่ในพื้นที่จังหวัดตราด1ราย เป็นเพศชายอายุ 47 ปี สัญชาติออสเตรเลีย มีอาชีพทำงานที่แท่นขุดเจาะประเทศคองโก โดยเดินทางออกจากประเทศคองโกเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา ก่อนไปต่อเครื่องที่ประเทศฝรั่งเศส เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ในวันที่ 17 ตุลาคม และสามารถวัดอุณหภูมิร่างกายได้ที่ 36.3 องศาเซลเซียส ขณะผลการติดตามพบว่าผู้ป่วยรายนี้อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดตราดจริง มีภรรยาเป็นชาวไทย และอาศัยอยู่ในพื้นที่ประมาณ 2 ปี ซึ่งทีม SRRT ในพื้นที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในเรื่องนี้จึงได้มีการประสานโรงพยาบาลตราด ให้เตรียมระบบการดูแลผู้ป่วยที่เข้าข่ายสอบสวนในเรื่องนี้ด้วย รายงานพิเศษลานคนเมืองกลายเป็นแหล่งพักผ่อนยอดนิยมของชาวตราดแล้ว ภาพที่ชาวตราดมาออกกำลังกายที่ลานคนเมืองหรือลานเฉลิมพระเกียรติ ที่อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดคนเก่า ได้ปรับปรุงด้วยงบประมาณเกือบ 20 ล้านบาท ขณะนี้กลายเป็นศูนย์รวมของครอบครัวชาวตราด ที่ทุกเย็นต้องออกมาเดิน วิ่ง เล่นและพักผ่อนในสนามแห่งนี้
แม่รู้ปะหนูกินไอติมได้ไง คนเดียวซื้อให้เดียวซื้อให้จริง วันนี้เจอคนเดียวแล้วไอ
ลานคนเมืองแห่งนี้มีทั้งสนามหญ้าที่เขียวขจี ได้รับการดูแลอย่างดี พื้นปูนที่ให้เด็กเล่นได้ทั้งสเก็ต และฟุตบอลสนามเล็ก เพื่อให้เด็กมาใช้ทำกิจกรรม รวมถึงซุ้มด้านหลังเพื่อนั่งพักผ่อน มีม้านั่งสำหรับผู้สูงอายุ นี่จึงเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงประโยชน์ของการมีลานคนเมืองแห่งนี้ที่สามารถรองรับผู้คนทุกเพศทุกวัย วันนี้ลานคนเมืองยังคงเป็นศูนย์รวมของชาวตราดที่รักสุขภาพและรักการออกกำลังกาย นั่นจะสะท้อนถึงคุณภาพชีวิตของชาวตราดที่จะเริ่มดีขึ้นเมื่อมาใช้ลานเมืองแห่งนี้ โค้ชโป้งบอกเรื่องอนาคตสำหรับการเป็นโค้ชตราด FC กฤษสิงห์ปรีชาโค้ชตราด FC เปิดเผยถึงอนาคตในการคุมทีมตราด FC หลังจบการแข่งขันขอนแก่น FC ในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายและจะปิดฤดูกาลของการแข่งขันยามาฮ่าลีกวันด้วยนั้น ยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆในขณะนี้ แต่จะต้องรอให้ทางสโมสรได้ตัดสินใจ ซึ่งพร้อมที่จะรับการตัดสินใจในทุกเรื่อง แต่ต้องรอให้จบฤดูกาลก่อน
ก็เราเต็มที่ให้เราอยากปิดแมตช์ด้วยชัยชนะอยู่แล้วในบ้านแล้วแมตช์เป็นแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลด้วยนะฮะ เราก็อยากเก็บแต้มเต็มใน5แมตช์หลังนะครับ ซึ่งก็อยากทำให้ สำหรับแฟนบอลชาวตราดครับ
อนาคตโค้ชโป้งกับตราด FC นะครับ
ก็ยังไม่ได้พูดคุยกันตรงนี้นะครับ ก็รอให้จบนะฮะก็แล้วแต่ทางตราด FC ครับ
น้องเองนะพี่
บทสรุปของทีมตรา FC ในดิวิชั่น 1 ทันทีที่กรรมการเป่านกหวีดจบการแข่งขันกับศรีราชาบ้านบึง FC แล้ว ตราด FC สามารถเก็บ 3 แต้มได้อีกนัดหนึ่ง นับเป็นชัยชนะนัดที่ 4 ติดต่อกันของทีมหลังพักการแข่งขัน ซึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมที่ชนะกระบี่ FC ในบ้าน 4-1 บุกชนะยาสูบศุลกากร ยูไนเต็ด 2-1 เปิดบ้านชนะบางกอก FC 1-0 และบุกชนะศรีราชา 3-0 ส่งผลให้ตราด FC ก้าวขึ้นมาจากอันดับที่ 14 สู่อันดับที่ 9 อย่างเหลือเชื่อ และยังคงสร้างความประหลาดใจให้กับทุกทีม เพราะทีมที่มีลุ้นขึ้นชั้นอย่างกระบี่ FC อ่างทอง FC อยุธยา FC ยาสูบศุลกากร FC หรือเชียงใหม่ FC รวมทั้งกัฟสระบุรีที่ขึ้นชั้นไปแล้ว หรือทีมอันดับหนึ่งอย่างนครราชสีมา FC ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด นี่จึงสะท้อนให้เห็นว่านักเตะตราด FC ทุกคน สตาฟโค้ชทุกคน และกรรมการสโมสรโดยเฉพาะวิเชียรทรัพย์เจริญ ประธานที่ปรึกษาสโมสร มุ่งมั่นสร้างความสุขให้กับชาวตราดอย่างเต็มที่และเสียสละในทุกเรื่อง จึงสามารถสร้างความสำเร็จและสร้างความสุขของชาวตราดได้ในวันนี้ และในนัดสุดท้ายกับขอนแก่น FC หากสามารถเอาชนะได้ก็จะยิ่งสร้างความสุขให้กับชาวตราดมากยิ่งขึ้น
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร